สวัสดีครับพี่เทวาจาก IQI นะครับผม วันนี้พี่เทวาจะมาแนะนำเรื่องการเลือกซื้อคอนโดให้ตอบโจทย์ตรงใจคุ้มค่า คุ้มราคาที่สุด มีหลายปัจจัยที่จะมาเกี่ยวข้องกับการพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองหรือซื้อเพื่อการลงทุน ไปดูกัน ข้อที่ 1 มือหนึ่งหรือมือสองดี ข้อดีของโครงการมือหนึ่งคือ ห้องใหม่ไม่มีประวัติส่วนกลางใหม่และทันสมัย มีโอกาสกู้ได้ 100% มีโปรโมชั่นส่วนลดจากโครงการ มีประกันห้อง สิทธิ์ในการลดหย่อนค่าโอนค่าจดจำนอง ข้อเสียของคอนโดมือหนึ่งคือ ราคาแพงกว่ามือสอง หากใครที่ซื้อเป็นแบบ presale แล้วก็ต้องรอจนกว่าโครงการจะเสร็จ ไม่เหมาะสำหรับคนที่รีบ คอนโดมือหนึ่งมักจะอยู่ไกลจากตัวเมือง เสี่ยงที่จะได้รับวัสดุคุณภาพต่ำ แล้วก็เดาสภาพแวดล้อมของคอนโดยากนะครับดีของคอนโดมือสองราคาค่อนข้างต่ำกว่ามือหนึ่งหากโชคดีอาจจะได้ทำเลที่ดี อยู่ได้ทันทีเห็นสภาพแวดล้อมจริง และได้รับเฟอร์นิเจอร์ฟรีๆกันเลยนะครับผม ข้อเสียของคอนโดมือสองก็คือแบงก์จะปล่อยกู้ได้ยากกว่า จากปกติที่จะกู้ได้ 100%ก็จะเหลือ 60-70% ของราคาห้อง สภาพห้องเก่ากว่า ไม่มีโปรโมชั่น ไม่ได้รับสิทธิ์ค่าส่วนลดค่าโอนค่าจดจำนอง ดีไซน์ห้องก็จะล้าสมัย และไม่มีประกันห้อง ข้อที่ 2 งบประมาณควรเลือกราคาที่เราสามารถที่จะผ่อนได้สบายๆเหมาะสมกับรายได้ หรือหากต้องการคอนโดที่เป็น luxury หรือมีคอนโดที่เป็น luxury อยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วสามารถกู้ได้ น้องๆก็ต้องแน่ใจนะครับว่าจะสามารถผ่อนได้ตรงเวลาและหมุนเงินได้ทัน เพราะว่าการผ่อนไม่ใช่แค่ 1-2 ปี แต่อาจจะยาวนานถึง 30 ปีเลยนะครับผม ข้อที่ 3 ทำเล น้องๆควรจะเลือกซื้อคอนโดที่มีทำเลที่เอื้ออำนวยความสะดวกกับการใช้ชีวิตประจำวันของน้องๆนะครับ เช่นใกล้ที่ทำงาน ใกล้แหล่งของกิน โรงเรียน โรงพยาบาล การเดินทาง ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า อยู่ในแหล่งชุมชนห้างสรรพสินค้า การเจริญเติบโตของทำเลในอนาคตเท่ากับการเจริญเติบโตทางการเงินของเรา เพราะเรามีโอกาสขายคอนโดให้กับคนที่จะมาซื้อเราต่อไปในอนาคตได้นะครับผม ข้อที่ 4 ความน่าเชื่อถือของโครงการ น้องๆก็สามารถศึกษาหาข้อมูลข่าวสารผลงานที่ผ่านมาของบริษัทที่เป็นเจ้าของโครงการนั้นๆได้นะครับ การเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพ ชื่อเสียงของเจ้าของโครงการต้องมีความน่าเชื่อถือการันตีคุณภาพของโครงการได้ น้องๆก็สามารถที่จะใช้ชื่อโครงการบวกตำแหน่ง location หรือพื้นที่ตรงนั้นนะครับในการค้นหาผ่าน Google น้องๆก็จะได้รับข้อมูลที่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกบ้านที่อยู่ที่นั่นจะเอาข้อมูลบางอย่างมาเปิดเผยให้กับสาธารณะน้องๆก็จะได้รู้ทั้งข้อดีและข้อเสียของโครงการนะครับ ข้อที่ 5 บริการและความปลอดภัย ควรคำนึงถึงพื้นที่ส่วนกลางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ว่าเพียงพอต่อความต้องการต่อผู้อยู่อาศัยหรือไม่ เช่น ที่จอดรถฟิตเนสสระว่ายน้ำล็อบบี้ ระบบความปลอดภัยได้มาตรฐานให้สังเกตจากทางเข้าโครงการจนถึงตัวห้อง บุคลากรนิติบุคคลยิ้มแย้มแจ่มใสดีไหม ข้อที่ 6 การเลือกตำแหน่งของห้อง ต้องเลือกตำแหน่งที่ไม่ติดลิฟต์ไม่ติดบันไดเลื่อน จะทำให้หลีกเลี่ยงความวุ่นวายและเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดี และทำให้ขายต่อได้ในราคาดีอีกด้วย การเลือกทิศของห้องให้ดูจากระเบียงของเราว่าหันไปทางทิศไหน ทิศเหนือเป็นทิศที่ไม่ค่อยมีแสงแดดเข้ามาในห้องสำหรับใครที่อยู่ในห้องบ่อยๆนะครับ ทิศนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะห้องจะไม่ร้อนเลยทั้งวัน ทิศใต้ ทิศใต้เป็นทิศที่มีลมเข้าตลอดเวลา ถ้าลองไปเยี่ยมชมโครงการแล้ว เปิดบานหน้าต่างเทียบกับทิศเหนือกับทิศใต้ ลมที่เข้ามาจะแตกต่างกันมาก จะเจอแดดบ้างในช่วงบ่าย แต่ไม่หนักเท่าทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเป็นทิศที่รับแสงแดดตอนบ่ายไปเต็มๆ จะเหมาะกับคนที่ตื่นสาย ไม่อยากเจอแดดในตอนเช้า หรือกลับห้องในตอนค่ำ ใครที่ชอบตากผ้าแดดจัดๆ ให้เลือกทิศนี้เลย ทิศตะวันออก ใครที่ชอบรับแสงแดดในตอนเช้า ให้เลือกทิศนี้เลย ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าในตอนตื่นนอน ทิศนี้ช่วงเวลาประมาณ 10-11 โมงไปแล้ว แดดก็จะไม่เข้าห้องแล้วนะครับ ทำให้ตอนบ่ายรู้สึกร่มเย็น ทิศเป็นเรื่องสำคัญ การเลือกซื้อคอนโดของเราก็ควรให้เหมาะสมกับทิศลมแดดฝนของเมืองไทยด้วย ที่จะช่วยให้คอนโดของเราหลบแดดในช่วงฤดูร้อน เปิดรับลมช่วยระบายอากาศ และไม่ต้องเปียกฝนสาดในช่วงฤดูฝน อยู่สบายตลอดปี สรุปการเลือกซื้อคอนโด ไม่ว่าเราจะเลือกซื้อเพื่ออยู่เอง หรือเลือกซื้อเพื่อการลงทุน เราก็ต้องคิดในใจอยู่เสมอนะครับว่าเราชอบและอยากอยู่จริงๆ ถ้าถูกใจก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข และเรายังสามารถส่งความสุขของเราไปยังผู้ที่จะมาซื้อคอนโดต่อจากเราได้นะครับ สุดท้ายนี้พี่เทวะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันเรื่องการเลือกซื้อบ้าน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ